พะยูนได้รับการประกาศให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ต่อมาเมื่อมีการปรับปรุงพระราชบัญญัติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วยสถานการณ์ใกล้สูญพันธุ์ของพะยูน ทำให้พะยูนได้รับการประกาศให้เป็นสัตว์ป่าสงวนของไทย ปัจจุบันได้มีการสำรวจประชากรของพะยูนทางอากาศ ตลอดจนพฤติกรรมต่างๆของพะยูน รวมถึงนิเวศวิทยาของหญ้าทะเล และออกพระราชบัญญัติอนุรักษ์แหล่งหญ้าทะเล ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านและแหล่งอาหารของพะยูน เพื่อเป็นแนวทางการจัดการและอนุรักษ์พะยูนอย่างยั่งยืน การบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยเฉพาะหญ้าทะเลและพะยูนของจังหวัดตรัง จำเป็นต้องมีความร่วมมือกับชุมชนชายฝั่ง ในฐานะผู้ใกล้ชิดทรัพยากรโดยตรง รวมถึงการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรัง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรพะยูนให้มีความยั่งยืน
แหล่งหญ้าในทะเลในจังหวัดตรังเนี่ยเรามีพื้นที่แหล่งหญ้าทะเลโดยประมาณเนี่ย จากการสำรวจล่าสุดนะครับโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ย ตอนนี้สถานภาพหญ้าทะเลเนี่ยมันจะมีพื้นที่โดยรวมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน กว่าไร่นะครับจากเดิมเนี่ยมันมีพื้นที่อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าไร่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับตอนนี้เนี่ยสถานภาพของหญ้าทะเลนี่แสดงว่ามันมีการแพร่ แพร่กระจายมากขึ้นนะครับแล้วก็มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ภาพข่าวการตายของพะยูนสร้างความสะเทือนใจให้แก่ผู้พบเห็นมาโดยตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในแต่ละปีมีพะยูนตายปีละ ห้าถึงแปด ตัว ถือเป็นวิกฤตการณ์ของสัตว์น้ำทางทะเลในประเทศไทย
สำหรับ สถานการณ์พะยูนโดยเฉพาะจังหวัดตรังนะครับ จากการสำรวจที่ผ่านมาเมื่อ สำรวจเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีพยูนอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัว นะครับ แล้วก็ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ช่วงต้นปีก็มีการสำรวจอีกครั้งหนึ่ง คือกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งโดยผู้เชี่ยวชาญทางสัตวแพทย์นะครับ จะมีการสำรวจประชากรของพยูนเป็นประจำทุกปีนะครับ ปีห้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ สำรวจช่วงประมาณช่วงต้นต้นปี ก็จะ พบประชากรพยูนในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ก็ถือว่าถ้าถ้าในภาพรวมเนี่ยจำนวนพยูนของจังหวัดตรังนี่เพิ่มขึ้น แต่ถามว่า สถานการณ์เป็นยังไง สถานการณ์ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ เพราะว่าอัตราการเกิดของพยูนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย
นอกจากการตายโดยธรรมชาติของพะยูนแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อพะยูน ทั้งสิ่งแวดล้อมทางทะเลที่เสื่อมโทรมลง การขนส่งทางน้ำ และการประมงชายฝั่ง ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อความเป็นอยู่ของพะยูน
จังหวัดตรังเป็นจังหวัดที่มีพะยูนฝูงใหญ่มากที่สุดของประเทศไทยนะครับ ในการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่า จากวิกฤตของด้านทะเลแล้วก็การใช้การใช้ประโยชน์ที่มากขึ้นเนี่ยทำให้จังหวัดตรังเนี่ยประสบกับการสูญเสียพะยูนนะครับในแต่ละปีเนี่ยมากกว่าห้าตัวนะครับก็ ในบางปีก็สูงมากถึงเจ็ดถึงสิบตัวนะครับก็ทำให้ผลของการลดลงของพะยูนเนี่ยพบมากเพิ่มมากขึ้นนะครับ แนวทางอนุรักษ์ที่ผ่านมาจังหวัดก็พยายามจะเคลื่อนเรื่องของการจัดการด้านทะเลในการคุ้มครองนะครับการจัดการเรื่องของการประกาศเขตอนุรักษ์ข้อบัญญัติต่างๆเกิดขึ้นนะครับก็ทำได้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งในภาคประชาชนเนี่ยก็ร่วมกับภาควิชาการ และก็เครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับเราพยายามทำกิจกรรมเรื่องของการ อนุรักษ์ ทางด้านเรื่องของทะเลชายฝั่ง เพื่อเชื่อมโยงไปสู่เรื่องของพะยูนนะครับก็กิจกรรมตัวหนึ่งซึ่งได้ผลมากก็คือเราใช้เรื่องของการฟื้นฟูหญ้าทะเล การปลูกหญ้าทะเลในจังหวัดตรังเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราใช้ในการสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชน
ชมรมรักษ์ดุหยงคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง ได้จัดกิจกรรมโครงการ เรียนรู้วิถีชุมชนชายฝั่ง ปลูกหญ้าทะเลต่อชีวิตพยูนคู่ทะเลตรัง มีเป้าหมายพัฒนาศักยภาพของเยาวชนในพื้นที่จังหวัดตรัง ในด้านการจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยผ่านกิจกรรมค่ายเยาวชน เป็นการประยุกต์ใช้ความรู้ทางวิชาการของนักศึกษา และการถอดบทเรียนบริบทของสังคมชุมชนชายฝั่ง ซึ่งจะเป็นการยกระดับความเข้มแข็งให้กับชุมชน และสร้างองค์ความรู้ให้กับชุมชนในการถ่ายทอดแก่ผู้สนใจ อีกทั้งจะเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้สัมผัสวิถีชุมชนชายฝั่งที่อยู่ใกล้เคียงกับสถาบัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งชมรมรักษ์ดุหยงนะครับ เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและพะยูนให้แก่เยาวชน นะครับ โดยการนำเยาวชนมาทำงานร่วมกับชาวบ้าน ในท้องถิ่น การปลูกหญ้าทะเลนะครับ เพื่อเป็นแหล่งอาหารและแหล่งที่อยู่อาศัยให้แก่พะยูนครับ
นี่เป็นเพียงเยาวชนกลุ่มเล็กๆ ที่พยายามมุ่งมั่นฟื้นฟูหญ้าทะเล เพื่ออนุรักษ์พะยูนร่วมกับกลุ่มเยาวชนและชาวบ้านในพื้นที่ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่พวกเขาต้องการคือ ความร่วมมือร่วมใจจากเยาวชนกลุ่มอื่นๆ และทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้อยู่คู่ทะเลตรังต่อไป